สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณวาสนานินเพชรค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะ อย่างที่คุณไอซ์ได้บอกไปนะคะว่าวันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจเช่นเคยนะคะ โดยตัวอย่างที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแนวคำพิพากษานะคะของศาลปกครองนะคะ รวมถึงแนวของคำสั่งของศาลปกครองด้วยนะคะก็จะเป็นเรื่องที่วันนี้โดยหลักก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเพิกถอนพวกกฎพวกคำสั่งนะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่า คำสั่งทางปกครองอันไหนที่กฎหมายถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครอง หรือว่าไม่เป็นคำสั่งทางปกครองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คล้ายๆส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานการบริหารงานบุคคลนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการออกคำสั่งต่างๆตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนั่นเองนะคะโดยตัวอย่างในคดีแรกนะคะ จะเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่คควายบใบไม้ 77/2558 ค่ะ ข้อเท็จจริงในคดีนี้ก็คือว่าผู้ฟ้องคดีนะคะ ได้มีการฟ้องขอให้เพิกถอนมติแล้วก็ประกาศกทจ.เชียงรายนะคะ โดยเฉพาะมติเรื่องเห็นชอบให้โอนย้ายพนักงานเทศบาลนะคะ เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2555 ที่ให้ย้ายผู้ฟ้องคดีจากปลัดเทศบาลตำบลบ้านดู่ไปดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาลตำบลบ้านเหล่านะคะ ซึ่งตามมาตรา 15 ประกอบมาตรา 23 วรรค 6 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ได้มีการบัญญัติว่าให้นายกเทศมนตรีนะคะ มีอำนาจออกคำสั่งเกี่ยวกับการบรรจุและแต่งตั้งการย้าย การโอน การรับโอน การเลื่อนระดับ การเลื่อนขั้นเงินเดือนนะคะ และก็คำสั่งอื่นๆในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ของพนักงานเทศบาลตามหลักเกณฑ์ที่กท.กำหนดนะคะ ดังนั้นมติกทจ.เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2555 ที่มีมติเห็นชอบให้โอนย้ายพนักงานเทศบาล จึงมีลักษณะเป็นขั้นตอนการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะจัดให้มีคำสั่งทางปกครองที่เรียกว่าการพิจารณาทางปกครอง ตามที่ได้กำหนดไว้ในมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ.
2539 นะคะ เพื่อที่จะจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือว่าเป็นขั้นตอนในการออกคำสั่งทางปกครองก็คือคำสั่งของนายกเทศมนตรีตำบลบ้านดู่ที่ได้มีการสั่งให้ผู้ฟ้องคดีย้ายไปดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาลตำบลบ้านเหล่านั่นเองนะคะดังนั้นมติของคณะกรรมการดังกล่าวจึงยังไม่เป็นเหตุแห่งการฟ้องคดีที่จะขอให้ศาลเพิกถอนได้เนื่องจากว่ากรณีดังกล่าวยังไม่เป็นคำสั่งทางปกครองที่สามารถที่จะมาฟ้องขอให้ศาลปกครองเพิกถอนคำสั่งทางปกครองดังกล่าวได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างคดีในคดีที่2ก็จะเป็นเรื่องของคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่คควายบใบไม้ 58/2559 ค่ะ เป็นเรื่องของการแต่งตั้งนะคะคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีข้าราชการถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยนะคะ เป็นเรื่องของการใช้อำนาจของผู้บังคับบัญชาตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. 2551 นะคะมาตรา 90 วรรค 1 ซึ่งได้มีการบัญญัติว่าเมื่อมีการกล่าวหาหรือว่ามีกรณีเป็นที่สงสัยว่าข้าราชการพลเรือนสามัญผู้หนึ่งผู้ใดกระทำผิดวินัยนะคะให้ผู้บังคับบัญชามีหน้าที่ต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชา ซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 ทราบโดยเร็วแล้วก็ให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 ดังกล่าวดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้โดยเร็วนะคะด้วยความยุติธรรมแล้วก็โดยปราศจากอคติและในมาตรา 91 วรรค 1 ก็ได้มีการบัญญัติว่าเมื่อได้รับรายงานตามมาตรา 90 ดังกล่าวแล้ว หรือว่าความดังกล่าวปรากฏต่อผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 นะคะให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 รีบดำเนินการหรือว่าสั่งให้ดำเนินการสืบสวนหรือพิจารณาในเบื้องต้นว่า กรณีมีมูลที่ควรกล่าวหาว่าผู้นั้นกระทำความผิดวินัยหรือไม่ ถ้าเห็นว่ากรณีไม่มีมูลที่ควรกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยก็ให้ยุติเรื่องได้นะคะดังนั้นการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงจึงเป็นกระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นเพื่อพิจารณาว่าควรมีคำสั่งอย่างไรต่อไปหรือไม่ อันเป็นกระบวนการพิจารณาทางปกครองตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 ค่ะ ตัวอย่างในคดีต่อมานะคะเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 207/2559 นะคะเป็นกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะอนุมัติจ่ายเงินบำนาญปกติให้แก่ผู้ฟ้องคดีโดยมิได้จ่ายเงินเพิ่มจากเงินบำนาญปกติให้ผู้ฟ้องคดีอีกร้อยละ 2545 เนื่องจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเห็นว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มดังกล่าวตามข้อ 39 อนุ 4 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะคะ พ.ศ. 2546 ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการจ่ายเงินบำนาญปกติโดยไม่จ่ายเงินเพิ่มดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนหนังสือตอบข้อหารือของ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นซึ่งก็เป็นหนังสือของทางฝั่งผู้ถูกฟ้องคดีนะคะที่มีถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งตอบข้อหารือดังกล่าว นะคะโดยนะคะศาลเห็นว่าหนังสือตอบข้อหารือดังกล่าวนะคะมิใช่คำสั่งทางปกครองที่ผู้ฟ้องคดีจะนำมาฟ้องขอให้เพิกถอนหนังสือตอบข้อหารือดังกล่าวได้นะคะ ต่อมาเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 177/2559 นะคะเป็นการฟ้องเกี่ยวกับเรื่องหนังสือแจ้งให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะคะเป็นกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีหยุดการทำประโยชน์ในที่ดินและก็ออกจากพื้นที่พิพาทนะคะเมื่อพิจารณาตามมาตรา 122 แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พ.ศ. 2457 นะคะซึ่งได้บัญญัติว่าในอำเภอนะคะมีหน้าที่ร่วมกับอปท.หรือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะในการที่จะ ดูแลรักษาและก็คุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน และสิ่งซึ่งเป็นสาธารณประโยชน์อื่นอันอยู่ในเขตอำเภอนะคะกรณีจึงเห็นได้ว่าพระราชบัญญัติดังกล่าวมิได้ให้อำนาจองค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะในอันที่จะออกคำสั่งหรือว่าเข้าไปบังคับหรือว่าจัดการให้ผู้ฟ้องคดีออกจากที่ดินพิพาทได้เลยนะคะไม่ว่าที่ดินดังกล่าวจะเป็นของผู้ฟ้องคดีหรือว่าเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ก็ตาม หนังสือแจ้งขององค์การบริหารส่วนตำบลที่ผู้ฟ้องคดีนำมาฟ้องเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งให้เพิกถอนดังกล่าวจึงเป็นเพียงหนังสือบอกกล่าวให้ทราบว่าที่ดินแปลงที่ผู้ฟ้องคดีครอบครองอยู่นั้น เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์แล้วก็ขอให้ผู้ฟ้องคดีออกจากที่ดินแปลงดังกล่าวซึ่งหากผู้ฟ้องคดีเห็นว่าที่ดินพิพาทนะคะเป็นของตนแล้วก็ไม่ใช่ที่ดินที่เป็นสาธารณประโยชน์ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลกล่าวอ้างแล้วก็ชอบที่จะปฏิเสธไม่ปฏิบัติตามหนังสือดังกล่าวได้โดยเป็นหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลที่จะต้องไปดำเนินการในชั้นศาลในเรื่องดังกล่าวต่อไปนะคะ หนังสือดังกล่าวมิได้เป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายที่จะมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิ์หรือว่าหน้าที่ของผู้ฟ้องคดีแต่อย่างใดนะคะจึงไม่ใช่คำสั่งทางปกครองตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ.
2539 ที่ผู้ฟ้องคดีจะนำมาฟ้องเพื่อขอให้ศาลปกครองเพิกถอนได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 623/2549 นะคะ เป็นประกาศนะคะ เทศบาลตำบล หนองตองพัฒนาเรื่องให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างในตลาดสดนะคะโดยเทศบาลตำบลหนองตองพัฒนานะคะลงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2548 ที่นายกเทศมนตรีได้ส่งให้ผู้ฟ้องคดีนะคะโดยมีข้อความว่าตามที่เทศบาลมีโครงการก่อสร้างตลาดสดแทนตลาดสดเดิมที่มีสภาพชำรุดแล้วก็ทรุดโทรมตามโครงการตลาดสด น่าซื้อของรัฐบาลนั้น เป็นการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 58 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 เทศบาลจึงขอให้นะคะผู้ฟ้องคดีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างในตลาดสดภายใน 7 วันนับแต่วันที่มีประกาศนะคะ ถ้าผู้ฟ้องคดีไม่รื้อถอนภายในระยะเวลาที่กำหนดเทศบาลจะเข้าดำเนินการรื้อถอนแทนและคิดค่าใช้จ่ายตามจริงในการรื้อถอนแก่ผู้ฟ้องคดีต่อไป กำหนดในการรื้อถอนตลาดนะคะคือวันที่ 11 พฤศจิกายน 2548 เวลา 9 นาฬิกา แล้วก็นะคะโดยทาง เทศบาลตำบลหนองตองพัฒนาก็ได้กำหนดนะคะว่าผู้ฟ้องคดีสามารถที่จะอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นได้ภายใน 15 วันนับแต่วันประกาศเป็นต้นไป ซึ่งเมื่อพิจารณาข้อความในประกาศเทศบาลตำบลหนองตองพัฒนาลงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2548 จะเห็นได้ชัดว่า ผู้ถูกฟ้องคดีมิได้มีความประสงค์ที่จะให้ประกาศเป็นเพียงหนังสือขอความร่วมมือให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของผู้ฟ้องคดีที่ได้มีการปลูกสร้างในที่ดินอันเป็นที่ตั้งของตลาดสดเท่านั้น หากแต่มีความประสงค์ที่จะ ให้เป็นการสั่งการที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างผู้ถูกฟ้องคดีกับผู้ฟ้องคดีในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับหรือว่ามีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิ์หรือหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีและผู้ฟ้องคดีซึ่งมีลักษณะเป็นคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้กระทำการ โดยผู้ถูกฟ้องคดีเชื่อว่าตนมีอำนาจตามกฎหมายที่จะออกคำสั่งทางปกครองเช่นว่านั้นได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 104/2561 นะคะอันนี้เป็นคำสั่งที่ออกโดยที่ประชุมใหญ่นะคะ เมื่อคำสั่งให้รื้อถอนอาคารและสิ่งปลูกสร้างออกไปจากที่สาธารณประโยชน์ที่แจ้งไปยังผู้ฟ้องคดีมีใจความโดยสรุปว่า ผู้ฟ้องคดีได้บุกรุกลำรางสาธารณะโดยการก่อสร้างดาดท้องคลองและสะพานโครงสร้างเหล็กข้ามคลองโดยมิได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่จึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินประมวลกฎหมายอาญาและพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 อาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 และพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 ในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นจึงให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนสะพานโครงสร้างเหล็กและสิ่งก่อสร้างออกและคืนสภาพลำรางสาธารณะภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งประกอบกับมีคำเตือนท้ายคำสั่งโดยกล่าวถึงบทบัญญัติของกฎหมายและอัตราโทษที่ผู้ฝ่าฝืนจะได้รับตามมาตรา 360 มาตรา 368 แห่งประมวลกฎหมายอาญาและบทบัญญัติเกี่ยวกับการอุทธรณ์คำสั่งของเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 44 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 ไว้ด้วยนะคะ จึงเห็นได้ชัดว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 มีเจตนาหรือว่ามีความประสงค์ที่จะแจ้ง ข้อความตามคำสั่งพิพาทโดยเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับหรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราว โดยมีลักษณะเป็นการสั่งการคำสั่งให้รื้อถอนอาคารหรือว่าสิ่งปลูกสร้างออกไปจากที่สาธารณประโยชน์ตรงวันที่ 21 สิงหาคม 2557 ดังกล่าวจึงเป็นคำสั่งทางปกครองค่ะ ต่อมานะคะคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 249/2558 นะคะเป็นคำสั่งตามที่ประชุมใหญ่นะคะ ซึ่งกรณีนี้นะคะศาลเห็นว่าคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงเป็นเพียงขั้นตอนอันเป็นสาระสำคัญเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงตามข้อกล่าวหา ซึ่งต้องแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็สรุปพยานหลักฐานให้ผู้ถูกฟ้องคดีทราบ พร้อมทั้งรับฟังคำชี้แจงของผู้ถูกกล่าวหาเมื่อคณะกรรมการสอบสวนดำเนินการเสร็จต้องรายงานผลการสอบสวนและความเห็นต่อผู้บังคับบัญชา ซึ่งกฎหมายนั้นกำหนดไว้นะคะ ให้ผู้มีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดวินัยหรือไม่ดังนั้นคำสั่งลงวันที่ 26 เมษายน 2553 ที่แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงกับผู้ฟ้องคดีนะคะจึงยังไม่มีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีจึงไม่อยู่ในฐานะเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวได้ตามมาตรา 42 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติ จัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2542 ค่ะ ต่อมานะคะเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่คควายบใบไม้ 113/2558 นะคะเป็นกรณีฟ้องขอให้เพิกถอนหลักเกณฑ์ที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้กำหนดเกี่ยวกับคุณสมบัตินะคะเฉพาะสำหรับตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล หรือว่าตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลระดับเชี่ยวชาญนั่นเองนะคะว่าผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการคัดเลือกต้องดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการในระดับชำนาญการพิเศษไม่น้อยกว่า 3 ปีตามหนังสือลงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2556 ว่าเป็นหลักเกณฑ์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะแล้วก็มีการฟ้องขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งให้เพิกถอนหลักเกณฑ์ดังกล่าวนั้นหลักเกณฑ์ดังกล่าวนะคะเป็นการกำหนดคุณสมบัติและเงื่อนไขของบุคคลที่จะได้รับการคัดเลือกเข้ารับการประเมินบุคคลและผลงานเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลระดับเชี่ยวชาญ ซึ่งมีผลบังคับเป็นการทั่วไปแต่ใช้บังคับเฉพาะกับการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการครั้งนี้เท่านั้นจึงมีลักษณะเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปคดีจึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 9 วรรค 1 อนุ 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2542 ค่ะ และต่อมานะคะเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่คควายบใบไม้ 127/2558 นะคะคดีนี้นะคะเป็นกรณีฟ้องขอให้มีการเพิกถอนประกาศคณะกรรมการคัดเลือกข้าราชการเพื่อเข้ารับการศึกษาอบรมในหลักสูตรในอำเภอประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 นะคะเป็นเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกข้าราชการเข้ารับการ ศึกษาอบรมหลักสูตรในอำเภอประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 เฉพาะกลุ่มผู้เข้าคัดเลือกโดยวิธีการสอบเพิ่มเติมนะคะลงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2557 เฉพาะในส่วนของการกำหนดวิธีการประกาศผลการคัดเลือกซึ่งประกาศดังกล่าวมีลักษณะเป็นคำสั่งทางปกครองที่มิได้กำหนดตัวผู้รับคำสั่งทางปกครองไว้เป็นการเฉพาะ แต่ใช้บังคับเพื่อเป็นหลักเกณฑ์และก็วิธีการคัดเลือกในครั้งนั้นเพียงครั้งเดียว นะคะคำสั่งดังกล่าวจึงมีลักษณะเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปนะคะที่สามารถที่จะนำมาฟ้องเป็นคดีปกครองต่อศาลปกครองได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็เป็นตัวอย่างนะคะของคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะคะที่เป็นการวินิจฉัยว่า คำสั่งไหนหรือว่าคำสั่งใดเป็นคำสั่งทางปกครองหรือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปหรือว่าเป็นเพียง ขั้นตอน นะคะในการที่จะจัดเตรียมเพื่อที่จะมีคำสั่ง ทางปกครองออกมานะคะก็จะเป็นเงื่อนไขในการพิจารณาว่าคำสั่งใดบ้างที่จะสามารถนำมาฟ้องขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษา หรือคำสั่งให้เพิกถอนได้หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็จะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนะคะท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะโดยเฉพาะท่านผู้ฟังที่เป็นข้าราชการนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะก็อาจจะได้รับผลกระทบจากการออกคำสั่งทางปกครองนะคะที่หากเข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่สามารถนำมาฟ้องต่อศาลปกครองได้แล้วก็ท่านก็สามารถที่จะพิจารณาในเบื้องต้นก่อนที่จะดำเนินคดีในทางปกครองได้นะคะค่ะในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณวาสนานินเพชรค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055909550-9 และอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ